สวัสดีครับช่องเรื่องคนขับรถบัสจู่เพลิน OFFICIAL ที่เอ็ดดี้มาถึงก็ ตั้งเวทีแล้วเนี่ย รถมาฮอด เดี๋ยวไล่ก็มาฮอดแล้ว รถเวทีมาถึงแล้วพี่น้อง โอ้ คือรอแถบมื้อนี้ ฮะ
รออยู่ครับ
ไปไสมาเมื่อคืนนี่
มาผีเลยดิ
เฮ้ยแม่นบ่
นอนน้ำมัน
ได้ยินข่าวว่ากินไข่มดแดงบ่ดีครับ
ครับผมไข่มดแดงน้องไฟ อันยาเลยยังคนมาสองคนมาทายสองคน
ฮะ
มาสองคนทายสองคนกัน
โอ้ยแม่น
คู่หู
เขาเฮ็ดหยังกันนะ
คู่หูมาเลยเสียน
พอดปุ๊บ
คู่หูมาเลยเสียน
โอ้ ดารา
เนี่ยดีเนี่ยมีแต่ละครับ
ก็น่าใสวะ
นี่ครับ
ช่วงนี้
ออนทั่วกรุงเทพเพิ่งน่าใสขึ้นวะ
เดี๋ยว ช่วงนี้ของฝรั่งเขา
เดี๋ยว
ของฝรั่งเขาไม่ใช่อีก
สอนเบิ่งมาไล่ตี
สะอ้อนเนาะ
นี่แต่ของนิโกแล้ว
แต่ละมือ
สะอ้อนเนาะเสือดิ
สอนป้าเสือไล่ไหม
เสือซุ
ครับผม
ป้า
มือนี่ รีดเป็นกีบด้วยครับ
บออัน
บ่มีหยับด้วยครับ
เขาก็มีแม่บ้านรีดให้เนาะ
เด้
แม่บ้านได้ล่ะ
จักแล้ว
ไอ้ออนทั่วกรุงเทพน่าใสขึ้น
ตัวละ 20 คุณ
เอาเดี๋ยวหนาคือขาวเหรอ
สัก
เออ
ฮะ
หนาคือขาวเอาถามอีหลีไปท่าคีมหยัง
ไม่เห็นหยังมา ถามอีหลี
เจ้าว่าผมเป็นดาราผมก็ไปหา
เดี๋ยว
เอา
หูคือหลอก เดี๋ยว
หูปลอมผมได้ชุบหูปลอม
หน้าขาวหูคือหลอกล่างให้มันออกแล้วหามเอ้ย
เออ
โอแมนหูแผ่ตุ่มหูตุ่มหูเล็กแผ่
บ่
หูแผ่แต่ท้องครับแต่ผมมีเงินซื้อใส่
เสียง
เสียงก็เปลี่ยน
แบบเสียงกับเปลี่ยนไหม
เช่นไหนพี่ เสียงโควิดครั้งกันแหละครับผม
โอ
เสียงคือค้นเป็นบ่าวนี่ไหม
เมื่อแผ่ต่อครับ เป็นบาร์ไหนโควิดครับผม
จอดไซห้ามือแรง
พุ่นแล้ว
ไม่ยัง
น้องสังกะสี
เอ้า แสดงว่าหันไปที่พระผลวะ
แมน
ผมนึกว่าทางเขาครับ
วันนี้บัตรราคา100
กับรถขั้วอยู่นำกันผมตกใจ
บาท
100 บาท
ปีที่แล้วมานั่นอัน
104
คนหลายหลายเลยนี่
เอาเข้ามาขึ้นมาอีกที
โอ้ย
ปีแล้วมาอยู่ดิ
มาแล้วเนาะ
มาเรา เริ่มแรกรถบัสจอดนู่นมีสนามมวยตรงนี้จำได้ไหม
มันมีสนามมวยตรงนั้นนะ
มีสนามมวยจำได้ไหม
เจ้ามาละสิ
มี
เอา
มา
มาแล้ว
มันมีสนามมวยแล้วปีไก่
เอาเหรอ
เมียน
เออ
เอาผมจำไปเลยวะ
เฮาที่แล้วเฮาจำอะไรเฮาเห็นห้องน้ำเฮาเลยจำได้ห้องน้ำมีสองห้องมันมีสองฝั่งก็เลยจำได้
แสดงว่าเปิดตรงนี้ไปเบิ่งห้องน้ำก่อนจึงจำได้
วันนี้อลังการมากเลยวัด
เราเคยมาแล้ว คนเยอะมากเข้ามาดูบ่าวเอกรัตนบุรี
เฮ้ยมันก็ต้องจังสันละพี่มันต้องจังสันกับการใส่ครับผม
แมน เบิ่งการแต่งตัวเป็นอย่าง
ต่างกันเนาะ
ธรรมดาที่ไหนต่างกันแห้ง
มา
เบิ่งเนี่ย
ศิลปิน
เบิ่งเฮานี่ ต่างกันแห้ง
เบิ่งศิลปินไหม
เออ
กับทุบไปขายของเลย
เออ
ต่างกันเลย
เบิ่งกางเกงกับสูงขาดโอ
เฮ้ย้เข้าไปขนาดนี้ขนาดเจ้า
ย
นี่แหละเขาบอกว่าคนแต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
แมน
ออกหน้าเวทีมาซ่านเท่าเรายืนเบิ่งหมู่เอาเงินอยู่แหม
เออ กลุ่มเอากลุ่มเอาเป็นวะ
ผมเอาผมบ่ได้ยืนเลยแหม
ครับ
นั่ง
อะไรไหนหลวงพ่อ
มาถึงไหน มาถึงน้องมิง
มาไว้นี่ครับ
โอเคโอเค
ฮะ
เดี๋ยวให้จบ
เอาพ่อเจ้าภาพมาครับ
ให้จบให้
บ่เจ้าภาพ
จบอันนี้ก่อนเด้อ
พอเจ้าภาพเพิ่นมาตายแล้ว
เอา
เอาขึ้นมาสั่น
ยังตั้งตัวเจ้าภาพไหม
โอ
ผู้พอเจ้าภาพมันตายแล้วสันนี่
้ โอ
เอาแล้วเจ้า
เราก็บ่ธรรมดาเด้
้ทับ
ขึ้น
ธรรมดาเด้
นี่แหละเขาบอกว่าตลกสิ้นดี
ไปเล่นตลกอีตาย
สิดี บ่มีหมองดีอะ
ตลกสิ้นดีก็เลยได้มาขับรถ
ไม่บอกนี้เลยติ เคยขึ้นเล่นถึงหาในแต่เหลือตนเจ้าของ
ฮะ
เพียง
ไม่หนัง
มันมีคนหัวให้
เออ
มันเลิกคนไหมมันเล่นเลิกคัก
เออ
แม่นมุกเจ้าเลือกอีหลี
คนไหม เขาเจ้าคิดว่าพ่อไหม
เดี๋ยว สิบรุษตัวเจ้าของแต่ซุ่มเล่นอยู่ซุ่มมือก็จะ
เออเออเออ
เขาเจ้าคิดว่าท่านเอามันแม่นเลย
อย่าได้
โอ้คนสร้างขยับรถเหรอขยับรถ
เขา
เออ
เหรอฝาก
ไปแม่ไปแม่ ขับจับรถหน่อย ไปแม่ไป
โอ้ย
ไปแม่บ่เอก
เฮ้ยรีบอ่ะ
ยาใส่แว่นตา
เขาสิก้างเต็นเอ้ยก็บ่แม่นเขาสิก้างเล็กแล้ว
เจซี่ว่ารอนั่นคืออย่าง
เออ
เออ
เอาวันนี้มีคอนเสิร์ตการใช้กระเป๋าเอกมาถ่ายกับสาวหน่อยครับขึ้นไปนะครับผม การใช้วิไลศิลป์เบาเอก
ไอ้ ไอ้ดิ ไปเวทีฮอดใส่ไอ้ ฮอดนี่บ่ไปมันบ่
ไปที่จะ
เออ นะอันนี้นะเวทีบ่
รวมฟอสเนี่ยอันนั้นเวทีไง
บ่แล้วไปมันอยู่นี่บ่
แมน
อันนี้เขาเจ้ามาปูไว้แต่คนแรกเขาเจ้าบ่รู้นะ
ครับ
ก็เลยจะได้กันดูในกรณีบ่ เออปูเพิ่นกันเด้อพี่น้องนี่ <coughs> เขาเจ้าฝาก FC ฝากไว้ก็เลย ภาระให้ อ๋อก็เห็นแล้วนี่หมุนหัวแล้วพี่น้องได้เป็นเอาน้องมันแล้ว เจ้า ตั้งแล้ว พิธีกำลังตั้งแล้วพี่น้องเอ้ย พิธีเริ่มแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ นี่ก็แล้วก็พิธีกำลังตั้งครับ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ